สวัสดีครับเบนครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่าวันหนึ่งผมกินอะไรบ้างนะครับ ผม bulking อยู่นะครับ สารอาหารผมก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ fat นะครับ carb ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย นะครับ แล้วก็โปรตีนประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย กรัมนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงเช้านะครับ ผมก็จะไปเริ่มมื้อแรกเลยนะครับไป โอเคครับ อาหารมื้อเช้านี้นะครับ ก็มีข้าวนะครับ แล้วก็ ผัดผงกะหรี่นะครับ ใช้ไก่สับนะครับอันนี้ผมทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ต่อมาก็เป็น ขนมปังหนึ่งแผ่นนะครับ อันนี้เป็นขนมปังที่แบบ carb สูงนะครับ ของ My Choice นะครับ ที่เซ็นทรัลนะครับ แล้วก็ cinnamon roll หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ กล้วยครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม โอเคครับ ผมก็จะกิน อันนี้เข้าไปนะครับ เออ ลืมบอกไปว่าผัดผงกะหรี่นะครับ ผมทำแบบไม่ใส่น้ำมันนะครับ ผมจะใช้สเปรย์ นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นสเปรย์น้ำมันมะกอกนะครับ ก็จะเห็นอยู่ว่าข้างหลังมัน ศูนย์หมดเลยนะครับ ศูนย์แคลอรี่ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะกินมื้อนี้นะครับ plan ของวันนี้ก็คือเดี๋ยวกินข้าวมื้อนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวออกไปตัดผมนะครับ แล้วก็กลับมากินอีกมื้อนึงก่อนไป fitness นะครับ โอเค
ที่ดูให้นะ ตอนนี้ก็อย่าลืม
สาม สามสามสอง
These. This is what I wore to Pemberton.
โอเคครับ ตอนนี้ก็กลับมาจากเซ็นทรัลแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงนะครับ ผมชอบแบบเว้นสามชั่วโมงนะครับ ระหว่างมื้อ คือแบบ เพื่อนๆต้องหานะครับว่าเพื่อนๆชอบกินข้าวยังไงนะครับ อย่างเช่น ผมเนี่ยจะกินสี่มื้อใหญ่ๆนะครับต่อวัน บางคนก็กินหกมื้อ บางคนก็กินสามมื้อ คือมันแล้วแต่ครับ แล้วแต่ไลฟ์สไตล์แล้วก็ความสะดวกนะครับ ผมก็จะกินทั้งหมดสี่มื้อ โอเค ตอนนี้ก็เตรียมมื้อที่สองเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นข้าวมันไก่นะครับ ที่ซื้อมาจากเซ็นทรัลนะครับ ก็มีน้ำซุป นะครับ แล้วก็ น้ำจิ้มข้าวมันไก่นะครับ แล้วก็มีซีเรียลนะครับ เป็นซีเรียล Lucky Charm กับ Golden Grahams นะครับ เอามาผสมกันนะครับ ทั้งหมดสองหน่วยบริโภค ผมก็จะกินกับนมอันนี้นะครับ เป็นนมขาดมันเนยนะครับ จะใช้ใช้ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลลิลิตรนะครับ แล้วก็ กล้วยนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัม อันนี้ก็เป็นมื้อที่สองนะครับ ก่อนที่ผมจะออกไป fitness นะครับ โอเค นี่ครับ ไก่ชิ้นใหญ่มากเลยนะครับ นี่โปรตีนเต็มๆเลยนะครับเนี่ย โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงเซ็นทรัลแล้วนะครับ ผมก็จะเอาเงินไปฝากแป๊บนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปเล่น fitness ครับ โอเคครับ พอเล่นเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะกินเวย์หนึ่งสกู๊ปครึ่งนะครับ หลังจากเล่นทันทีนะครับ
เดี๋ยวกล้องก็หล่นแล้วมึงได้ซื้อไอโฟนใหม่ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่หรอก โอเคครับ ตอนนี้ก็เล่นเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันครบแก๊งเลยนะครับ
แต่แม่งจะหล่น
ตอนนี้ก็กำลังจะเลือกร้านอาหารกินนะครับ ว่าจะกินร้านไหน
ไม่น่าหรอก
บอสกินร้านไหนบอส เค เอฟ ซี โอเคครับ เดี๋ยวพวกเราก็จะกิน เค เอฟ ซี นะครับ กินไก่ทอดหลังเล่น fitness นะครับ เริ่มยัง โอเคครับ ผมก็ซื้อ Subway นะครับ มากินที่ เค เอฟ ซี นะครับ เพื่อนๆผมเขาอยากกิน เค เอฟ ซี นะครับ แต่ผมรู้สึกว่าแบบ เค เอฟ ซี อย่างเงี้ย จริงๆ ไม่ใช่เพราะว่ามันทอดหรืออะไร ไม่ใช่นะครับ เพราะว่า เค เอฟ ซี อ่ะ ผมกินแบบเคี้ยวแป๊บเดียวมันก็อิ่มนะครับ ผมต้องการ fat อยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ไม่กิน เค เอฟ ซี เพราะว่ามัน fat เยอะนะครับ ผมก็ซื้อ Subway มานะครับ เป็นแซนด์วิชอกไก่ สิบสอง นิ้ว แล้วก็คุกกี้นะครับ โอเค
นี่ขนมปังอะไรวะน่ากินว่ะ
Parmesan oregano
ไอ้ผงผงนี่มันคืออะไรวะ
โอเคครับผมตอนนี้ก็ห้าทุ่มนะครับ เราก็มาเจอกันที่มื้อสุดท้ายนะครับ เวลาช่างผ่านไปเร็วจริงๆนะครับ โอเค มื้อนี้นะครับก็ เป็นมื้อเล็กๆนะครับ เพราะว่าสารอาหารผมใกล้จะครบแล้วนะครับ ก็มีกล้วยนะครับ อันนี้กล้วย หนึ่งร้อยยี่สิบสาม กรัมนะครับ เพิ่งชั่งเมื่อกี้ แล้วก็ขนมปังฟาร์มเฮาส์นะครับ หนึ่งแผ่น ขนมปังแบบไม่ใช่โฮลวีตหรืออะไรนะ เป็นขนมปัง white bread ปกตินะครับ แล้วก็จะกิน เอ่อเนยถั่วนะครับ เนยถั่วหนึ่งหน่วยบริโภคนะครับ ประมาณ สามสิบสอง กรัมนะครับ แล้วก็กินน้ำมะนาวหนึ่งแก้วครับ อันนี้ผมก็จะ track ว่าเป็น carb ประมาณ สิบ นะครับ แล้วก็จะกินขนม Rice Krispie นะครับ หนึ่งอันด้วยนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือวันหนึ่งเต็มๆนะครับ ว่าผมกินอะไรบ้างนะครับ คือทุกอย่างที่ผมกินไปไม่ได้เป็นอาหารคลีนทั้งหมดนะครับ ก็มีแบบไม่ดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นแบบอาหารหลักที่ไม่ได้ผ่าน การแต่งรสอะไรมามากมายนะครับ อ๋อ แล้วเรื่องชั่งอาหารนะครับ คือมันเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ จริงๆเราจะสร้างหุ่นที่ดีอย่างเงี้ย เราไม่ต้องมานั่งชั่งอาหารก็ได้นะครับ แต่ว่าผมทำจนแบบมันชินแล้ว แล้วมันเป็นกระบวนการไปแล้วนะครับ โอเคครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ผมก็จะให้เพื่อนๆดูนะครับ สารอาหารทุกอย่างที่ผมกินเข้าไปนะครับในวันนี้ จริงๆผมอยากให้ดูในโทรศัพท์นะครับ แต่ว่าผมใช้โทรศัพท์ถ่ายอยู่นะครับ ก็เลย ทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับ โอเค มาเริ่มตั้งแต่แรกเลยนะครับ อันนี้ก็กินข้าว แล้วก็ไก่ผัดผงกะหรี่นะครับ ขนมปัง cinnamon roll แล้วก็กล้วยนะครับ ต่อมาก็กิน ข้าวมันไก่นะครับ ข้าวมันไก่ผมก็ track อย่างนี้ แล้วก็ซีเรียล แล้วก็กล้วย นม กับเวย์นะครับ กินหลังเล่นเวทนะครับ มื้อค่ำนะครับ Subway เป็นคุกกี้นะครับที่ Subway อันนี้ก็เป็นแซนด์วิชนะครับ แล้วก็ใส่มายองเนสนะครับ ผมให้บอกให้เขาเพิ่มมายองเนสด้วยนะครับ เพราะว่าผมขาด fat นะครับ แล้วก็มื้อล่าสุดนะครับ Rice Krispie เนยถั่ว กล้วย อันนี้ก็เป็นน้ำมะนาวนะครับ แล้วก็ฟาร์มเฮาส์หนึ่งแผ่นนะครับ แคลอรี่ทั้งหมดก็ สามพันหกร้อย นะครับ carb สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เป้าหมายคือ ห้าร้อย fat เก้าสิบสอง เป้าหมายคือ เก้าสิบ นะครับ แล้วก็โปรตีน หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ก็เกินไป เก้า กรัม พวกสารอาหารนี้ครับ เราไม่จำเป็นต้องเป๊ะนะครับ แค่ว่าให้มันใกล้เคียงเฉยๆก็พอนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็จะไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็ถามเข้ามาในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ถ้าอยากให้ทำวิดีโอแบบไหนก็คอมเมนต์บอกนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ